เตือน10จังหวัดภาคกลางรับมือน้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพบว่าปริมาณน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจึงจำเป็นต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนพร้อมประสาน10จังหวัดภาคกลางได้แก่อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีและสมุทรปราการรวมถึงกรุงเทพมหานครติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำและแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นรวมถึงเตรียมพร้อมขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงให้พ้นจากแนวน้ำท่วมพรรคพลังประชารัฐส่งหนังสือถึงนายกทวงตั้งรัฐมนตรีนายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐปฏิบัติหน้าที่แทนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงนามในหนังสือของพรรคพลังประชารัฐถึงนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรขอให้สั่งการสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีดำเนินการส่งแบบข้อมูลประกอบการเสนอเรื่องการแต่งตั้งรัฐมนตรีให้กับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณหลังพลตำรวจเอกพัชรวาทไม่ได้รับการติดต่อจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพียงคนเดียวจากที่พรรคเสนอรายชื่อบุคคลที่พรรคเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีทั้งหมด4คน อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงรายได้เผยแพร่คลิปเชิญชวนให้ผู้ชื่นชอบในผลงานทางศิลปะได้หาซื้อผลงานจากทางเพจสมาคมขัวศิลปะเพื่อนำไปสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในโครงการจำหน่ายภาพเพื่อช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยศิลปินจากทั่วประเทศเพื่อส่งมอบให้กับทางจังหวัดเชียงรายนำไปช่วยผู้ประสบภัยและเยียวยาเมื่อสถานการณ์กลับสู่ปกติภายในวันที่ 28 สิงหาคมนี้เพื่อส่งมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่ 29 สิงหาคมโดยอาจารย์เฉลิมชัยได้บริจาคเงินสดส่วนตัวช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว ใบเตยสุธีวรรณนักร้องนักแสดงชื่อดังยอมรับทั้งน้ำตาอย่าขาดกับสามีดีเจแมนพัฒนพลแล้วโดยไม่ขอให้ข้อมูลในรายละเอียดระบุเพียงว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกันของทั้งสองฝ่ายภายในครอบครัวโดยมีผลทางกฎหมายแล้วแต่ยังรักษาความเป็นครอบครัวและยังรักดีเจแมนทั้งนี้ได้พยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วแม้หลายๆเรื่องจะทำให้บ้านพังพร้อมเปิดเผยว่าปัจจุบันเป็นผู้ป่วยจิตเวชและใช้ยารักษาโรคซึมเศร้าตั้งแต่อยู่ในเรือนจำแต่พยายามมีสติรับผิดชอบตนเองลูกและงานโดยทำหน้าที่ให้สมบูรณ์เช้าไปส่งลูกจากนั้นไปเยี่ยมสามี